คุณผู้ชมค่ะวันนี้ติดตามรายการของเราให้ดีแล้วก็เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมเพราะว่าเรามีกิจกรรมมาร่วมสนุกกัน
ครับ ใช่ ต้องให้พร้อมจริงๆนะเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ย
สายแบบโอ้โห
ไม่เลยนะฮะ
ที่สุด ค่ะ
เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้มาแจกกันนะฮะรอติดตามนะครับแต่พาไปดูที่จังหวัดพิจิตรก่อนนะครับวัดบางคลานหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลเชิญสมัครร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทนาคหมู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
169 รูปเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเราจะไปชมพิธีอุปสมบทนาคหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปติดตามชมกันเลยครับ
ทางวัด จึงได้จัดบรรพชาอุปสมบท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกับหน่วยงาน คือมีวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลาน แล้วก็หน่วยงานในภาครัฐก็มีแม่ทัพภาคที่3แล้วก็มณฑลทหารบกที่36และผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร แล้วก็ สำนักพุทธจังหวัดพิจิตรวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรร่วมกับคณะกรรมการพ่อค้าประชาชนชาวบ้านร่วมกัน เพื่อจัดบรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในปีมหามงคลนี้ ฉะนั้นในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ ที่ประสบนิกรคนไทยทั้งประเทศได้จัดบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ และก็วัดบางคลานก็มีความตระหนัก ในเรื่องนี้เป็นอย่างดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราที่พระองค์นั้น ทรงมีพระคุณต่อชาติศาสนา และก็ประชาชนเป็นอย่างมาก
เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2567 ในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาวัดหิรัญญาราม นะครับ มา เมื่อมาท่านมาในวาระนี้ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคล ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะวันที่ 28 ถือว่าเป็นวันสำคัญในชาติไทยเลยที เพราะนั้นทางวัดนี่ก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็จึงร่วมกันกับ วัดหลวงพ่อเงินบางคลานหรือวัดหิรัญญารามร่วมกับ ศูนย์ มูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แม่ทัพภาคที่3นะครับแล้วก็ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พ่อค้าประชาชนชาวบ้านต่างๆได้ร่วมกันจัด พิธี บรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็พระบรมราชินี พระพันปีหลวงขึ้นนะครับในครั้งนี้ระหว่างวันที่23ถึงวันที่23กรกฎาคมถึงวันที่13สิงหาคมนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ ตัดปลอยผมหรือปลงผมนาคนะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธี อุปสมบทครับ
ครับแล้วกิจกรรมระหว่างอุปสมบทมีอะไร
ระหว่างอุปสมบททุกวันนะครับในเวทีแห่งนี้ในสถานที่นี้ก็จะมี พิธีการทางพุทธศาสนา นะครับในช่วงกลางวันก็จะมีตักบาตร เพราะฉะนั้นท่านใดที่ อยากจะตักบาตรพระสงฆ์ครั้งหนึ่งเป็นร้อยรูปก็มาร่วมงานที่นี่ทุกวันในทุกวันตลอดโครงการนะครับตั้งแต่วันที่27ไปกระทั่งถึงวันที่13สิงหาเลย นะครับ แล้วที่สำคัญในการจัดครั้งนี้เราทางคณะจัดงานก็ยัง พาพระภิกษุนะครับที่บวชที่นี่ไปสวด มนต์ที่วัดพระแก้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นมหามิ่งมงคลอย่างสูงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระไตร ให้กับ พระอุปัชฌาย์จำนวน1ผืนแล้วก็ พระที่มาบวชหรือนาคที่มาบวชที่นี่ทุกรูป ครับ
ข้าพุทธเจ้ามีความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในพระองค์ท่าน ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการบวชพระราชกุศลให้แก่พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ ในวโรกาสครบ6 รอบของพระองค์ท่าน
ธนกิจมัชชิมารายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ
นี่แหละครับเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ 169 รูปนะฮะซึ่งก็ทำพิธีบรรพชากันไปเมื่อวานนี้ที่วัดบางคลานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งจะ บวชกันไปยาวๆจนถึง 12 สิงหาเลยนะคะ
ใช่ ครับ